มันมีกลิ่นบางอย่าง
มันจะหอม
เคี้ยวมันดึงๆดี
นุ่ม
แต่กัดเข้าไปข้างในมันจะฉ่ำๆ
เฮ้ย สุดยอด
ทำมาตั้งแต่รุ่นปู่
ก็เปิดมาตั้งแต่สมัยคุณตา
ตั้งแต่นั้นมาแม่ผมก็ดัดแปลงเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆ
อยากทำร้านที่มันเกี่ยวกับความเชื่อจากคนที่มันไม่เชื่อ
ลูกค้าที่มาจะต้องได้กินอาหารอร่อย
กินยังไงแบบว่าคนมันรู้สึกว้าว
ก็ลองผิดลองถูกอยู่เยอะเหมือนกัน
เราก็จะทำให้คนอื่นกิน เหมือนให้คนที่บ้านกิน
ความสนุกสนานกับอาหารอร่อยกับบรรยากาศดีๆกับเพื่อนเนี่ยทำให้มันเกิดขึ้นได้ทุกวัน
ถ้าจะให้ดีก็กินกับเบียร์ก็จะดีกว่า
เราเลือกที่จะให้มันมันก่อนเสมอ แล้วก็เป็นความสุขตามมา
ผมแม่งโคตรมีความสุขเลยตรงจุดนี้นะ ผมแม่งโคตร happy กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันอยู่ที่ว่าเขามาแล้วแล้วเขาจะต้องกลับมาอีกหรือเปล่า
ช่วงนี้มีเวลามาทานนะครับ
Thank you.
ลำแต่ครับ